สวัสดีครับ พบกับ AnpanFamily อีกแล้ว วันนี้เรามีของมารีวิวกัน เป็นชั้นวางของเล่นพลาสติกสำหรับเด็ก โดยสั่งมาจากแอป Lazada งั้นเรามาประกอบกันเลยครับ เริ่มจากแผ่นใหญ่ก่อน จากนั้นประกอบกับส่วนราวยึด และยึดด้วยส่วนหัวเกลียวทุกชิ้น ประกอบแผ่นใหญ่เข้ากับอีกด้าน และใช้หัวเกลียวยึดแผ่นกับราง ติดตัวกันลื่นที่ฐานด้านล่าง ทำการขันให้แน่น แล้ววางถาดที่ชั้น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ช่วยฝึกให้อันปังรู้จักเก็บของอย่างเป็นระเบียบครับ